แหละ
เด้บ่คือบ่เผ็ดเลยเลยนะ
วัดเอ่ยฟาร์มจนน้ำลายไหลละอย่าจับขี้ดินได้อาเซ็ง เซ็งเอ่ยแห้งตกใจอีก
สูตรน้องนาราว่าอันนั้นละสูตรน้องอาเซ็งแห่งกันนักกว่านาราอีก
เออปกติเอาไก่สนั้นแม่น่ะ ถ้า ถ้าอันเฮาเบิ่นอัน
เป็น
รอเข้างาน ถ้าเข้าดอเราสิออกก่อน
เอาจนได้เนาะน้องอาเซ็งเนาะ มาฮอดปึ๊บโอ้มักแตงว่ะนี่
โอ้
เปลี่ยนมือแล้ว คนนึงฟ้อคนนึงซอย
ได้แล้วสั่นนี่ฮะ
พูดใส่คืน
เป็น
เอามังนาวนี่ซื้อหรือว่าเก็บมา
แปลกๆแล้วเอ่ยว่าน้องอาเซ็งนี่ต้องขึ้นมายังเนาะต่ำสุดแห่งทั้งกระโดดทั้งดังดัง
บ่แม่นนะก็
เออ
ไป
ร้อน
อืม
กินหลายๆเด้อน้องอาเซ็งเด้อ
อืม
อย่าลืมถ้วยเด้อบัดนี้นะยกถ้วยนี่เด้อ
กะเจ๊
โอเคเนาะ น้องอาเซ็งกับเมื่อแล้วเมื่อไปต้มมี่แล้วออกมา น้องนาราก็กำลังใจพักเจ้าสิเฮ็ดหยังนี่
ผักจีน
เอ้าเจ้าคือเฮ็ดหลายเมนูแท้ซะนะ
ไล่คนเด้เห็น
เอ้ยอายมาหาทางที่เนาะจัดเต็มระบบเลย
ทอดไข่ก็สิเฮ็ดตำมักถั่วก็สิเฮ็ดคั่วผักก็สิเฮ็ดเจ้าเฮ็ดกินหมดแล้วมื้ออื่นเจ้าสิกินหยัง <laughs> บ่แม่นติ
มื้ออื่นก็ไป
บ่ได้เฮ็ดเมิดมักทั่วกันหลายเนาะ
มื้อฮื้อ
บางทีมื้ออื่นสิไปให้เนาะ
มักทั่วเฮาก็เฮ็ดเมิด
บ่ได้ไปเด้
เมื่อยเนาะ
หมกแตงกับสี่ห้าหน่วย
นารายืนยันที่สิบ่ไปเพราะว่านาราเมื่อยนาราว่า เจ้าสิไปในเมืองบ่มื้ออื่นน่ะ
บ่ไปเด้
บ่ได้สั่งของไว้แล้วเนาะบ่ไปแล้วเนาะ
ลาบบ่มีแนวขายแล้วบ่อยู่ให้
บ่มีเลย
ผักก็เก็บขายหมดแล้วเนาะ อืม
ผู้ใดเปมานี่เจ้าบ่
เหลือ แต่มักทั่วแม่นบ่คันสิขายก็
อันนี้แม่น้องไซ
อ๋อน้องชายจะเปมาเจ้าย่างเดี่ยวๆนำก้น
ไปเปมักแตง
อ๋อแบ่งกันเนาะ
แล้วก็ อืม
อาเจ๊งแท้บ่เปหยังเลยแล่นนำหน้าเลยเนาะอาเจ๊ง
อืม
เจ้าสิเฮ็ดต้มหรือว่าเจ้าสิเฮ็ดคั่ว
บ่ฮู้แหละคั่วก็ได้
เฮ็ดสูตรสิเจ้าแล้วเฮ็ดจั่งใดก็ได้
มื้อนี้ฟุกเนาะมาเฮือนน้องนารา
กินหมด
มาคัดกินข้าวนำนาราได้บังคับเดี๋ยวนี้
บ่ได้นัดกันไว้เด้นี่
บ่ได้นัดเนาะ
บ่ได้นัดเลยบ่คิดว่าน้องนาลาสิอยู่เรือนน้องอาเซ็งบอกว่าน้องนาลาค่ำอยู่เรือน มาเรือนแล้วว่าซั่น
เอื้อยแซดหาอาเซ็งอาเซ็งว่า ค่ำหมดแล้วมาบ่ได้ติแล้วเอื้อยฟ้าว่าโอ้สิมาเพราะว่าตั้งใจมายามค่ำเพราะเอื้อยเฮ็ดเวียกหาก็แล้วเด้เอื้อยก็วุ่นเวียกก็แถวว่าเฮ็ดหาก็แล้วแล้วมาตอน มาฮอดปึ๊บ พอดีฝนตกแล่นเข้าเฮือนอาเซ็งอาเซ็งบอกว่า เอื้อยก็
พ่อแม่อาเซ็งก็อยู่นะ
บ่อยู่พอน้องอาเซ็งหาก็ไปติ
มาฮอดจักโมงล่ะ
5 โมงถ้าจะมาฮอกแล้วน้องซิงมา5สิเลย
เออ
แล้วน้องเซ็งพอดีขึ้นไปเฮือนแล้วเอื้อยฟาร์มกับพอดีมาฮอด
ก็บ่โดนปานใดซะ
พอดีซูซี่กันเลยเนาะ เอื้อยถามเจ้ามื้อนั้นเอื้อยถามว่าอัน เจ้าไปจากมื้อจะบอกว่าบ่ฮู้สินะแล้วเอื้อยฟาร์มก็เลยคิดว่าโอ้นาลาน่าสิอยู่ดนแหละเพราะว่า นาลาบอกว่านาลาบ่ฮู้เพราะฉะนั้นแล้วเตรียมไปเซอร์ไพรส์นาลาเลยบัดนี้ <laughs> สุดท้ายเซอร์ไพรส์กลับมาฮอดเห็นอยู่เฮือนเลยบ่ได้เนาะปรับใหม่โดยการให้น้องนาลาเลี้ยงเขามื้อนี้
อ๋อ
โอ้โห คือมาไวแท้ มันสิบ่บ้านหมดบ่ น้องอาเซ็งบอกว่าสิเมื่อเฮือนก่อนไปกินต้มมี่น้องฟาร์มก็เลยบอกว่าบ่ต้องกินผู้เดียวได้
อีนาย
บ่น้องฟาร์มบอกว่าบ่ต้องกินผู้เดียวได้เอามาปั่นกันกิน
อ๋อนาย เอ้ยไปได้อยู่นายเนี่ยได้
โอ้คือมาเฮ็ดไว้แท้
โอ้ คือว่าต้มมี่ไว้มันสิบ่บ้านหมดติคันของกินสุก
กินก้อนแล้วกันนะกินก้อน กินคนละคำสองคำ
บ่ บ่ให้กินจงไว้ คือเอามาน้อยแท้น้องอาเซ็งนี่เอามาแต่ถ้วยเดียว
ก็น้องไปซื้อได้ส่งดอกเนื้อไม่ส่งดอกเรากินหมดแล้วอย่างเดียวนี้กัน
น้องอาเซ็งนี่บ่ได้พอแต่เจ้ากินซื่อๆไอ้ฟาร์มบ่ได้กินแล้ว
เอากินน้ำ
<laughs> น้องนาลาเนาะน้องอาเซ็งเอามาน้อยพอเนาะบ่ <laughs> นาลาก็อือหูแผ่นเด้นาลานี่
การน้องบ่ได้ไปห้านเลย
ผู้ใดไปซื้อ น้องทราบบ่
ซื้อมาตอนช่วยแล้ว
อ๋อ
ซื้อมาไว้
มื้อนี้เจ้าเข้าไปในเมืองได้เนาะแม่นมื้อนี้บ่ ก็มื้อนี้แหละวะ จะว่าจะไปมาแล้วเอ้ยฉันหาเจ้า
ไป
นอมี่
โอเคเนาะ
อาเจ๊งอาจัง
น้องอาเซ็งจัดการก่อนแล้ว
อาจัง
เพราะว่าน้องอาเซ็งอัน
นอมี่
ต้มมาแล้วเนาะลวกมาแล้ว
แล้วมักแต่ไอ้คนมา
จัง
แต่มักกินตัวมี่นี่วะ
มักเจ้า
ว่าแล้วมักไอ้คน
<laughs> เออมักไอ้มักวอยอไอ้ก็มักเราได้มักเรามักยิ้ม
นาลากินไหม
อาเจ๊งมากินนี่อาเจ๊ง
น้ำบ่ได้ช่วยเจ้าฮะ
เจ้า
มาไว้
บ่กินจักคำจักหน่อยเอื้อยบ่กล้ากินนะ จักหน่อยเอื้อยบ่กล้ากินของเจ้าได้
อ๋อดูเว้ย
ฮึ ใส่ผักหอมแบบนี้เลยติ จัดไป ใส่ลงไปเลย อาเจ๊งมาไหม มากินอ้าว <laughs> คิดว่าสิใส่แล้วยังสิไปใส่อีก
แม่นได้
เด็ดใส่เลย ตัดใส่เลย
โอ้ไอ้กิน
น้องเสีย
เอาจัดไป
ได้ อืมกูเหนียวน้องเราตาเลีย
โอ้แซ่บเนาะ
เค็มบ่
หืม
น่ารักมากเกลือ
เอาเจ้าใส่เกลือติ
ใส่
เจ้าต้มมี่เจ้าใส่เกลือเด้ติ
ใส่
บ่ใส่มันก็จางแล้วเนาะ
โอ้โห
อืม
เราใส่น้ำหลายดิ
ส้มกลมนาลาหั่นแหละเอื้อยก็ว่าเค็ม
แต่
แต่ว่าสำหรับไอ้นี่มันบ่เค็มมันบ่เค็มถึงขั้นเค็ม
ปกติ ปกติน้องก็กินในนี้ละ
พอดีแล้วซ้ำนี่ฮะบ่ได้เค็มปานนั้น
โอเคปกติเนาะ แต่ว่าเค็มน้อยนึงเนาะนาลาเนาะแบบเกลือมันเกินมาน้อยนึงขนาดมันแซ่บเกลือโพด
เดี๋ยวจะอธิบายเด้อพี่น้องก็คืออัน มันบ่ได้ถึงขั้นเค็มแต่ว่ามันกินแล้วมันรู้สึกว่า
มีเกลือ
มันแซ่บเกลือหั้นนะแบบนี้นะมันแซ่บมันมีรสแบบนี้กินเข้าไปแล้วรู้สึกได้เลยว่า
อืม
แต่ว่าบ่แม่นเค็มนะ เค็มที่อีกอันหนึงเนาะอันนี้บ่แม่นเค็มอันเนี้ย
ไป thế mình có cái xe phô sáu เออ 就是说还那个开个开哎呀，那有那个谁了？
โม้เสร็จไม่ลืมที่จะกินน้องอาเซงบอกโม้เสร็จก็ต้องกินกินแล้วโม้ใหม่
เรื่องสามโมนะ ก็สามโม เออเป็น แทน ล้างแทน
บอกยังกัน นาลาสิต้มผักแล้วบัดนี้
ละ
เอาไม่ดูท่าเมื่อกี้นะ <laughs> เพิ่นเฮ็ด
ยากละน้อย แล้วก็ลงด้วยน้ำมันบัดนี้
ใส่เกลือเป็กนัวก่อน แล้วน้ำฟดแล้วค่อยใส่น้ำมันแล้วจึงเอาผักลงอาเซ็งก็เฮ็ดแบบนี้ป่ะ
โอ้
สูตรอาเซ็งเฮ็ดแบบใด
มันน้ำคือก็เอาอันนี้ก็
ผัก
ผักใส่แล้วก็ผ้าผัก
จึงใส่น้ำมันน้ำลัง
อืม
ปอ <laughs>
<laughs>
สูตรนาลาเอ่ยว่าเอ่ยตกใจแล้วสูตรน้องอาเซ็งเอ่ยแฮ่งตกใจอีก
โอ้ สูตรน้อง สูตรน้องนาราว่าอันนั้นละสูตรน้องอาเซ็งแห่งกันนักกว่านาราอีก
เออปกติเอาไก่สนั้นแม่อะ ถ้า ถ้าอันเบิ่งอันถ้าผักดีกินเหรอ
เป็นย้อนหยังคือจึงเฮ็ดแบบนั้นมันแสบกว่าว่ะ
เออเดี๋ยวได้ก็ได้เห็นได้ก็ได้
เออ
ถ้าเกิดว่าเขาต้มก่อนแล้ว
กูแม่เฮ็ดจะได้
มันเป็นไปได้
อืม
อาเซ็ง
หืม
เป็นอย่าง
เป็นหยังคือบ่เอาน้ำมันใส่ก่อนแล้วจัง
ก้าวมาพักซุกแล้วจะเอาน้ำมันลงน้ำหลังแล้วนะโป่งเลย โป่งหม้อเลยมาตักกินเลย
เออบ่แม่นแอน เราพักเซอร์สนี้ สภาพสนี้เราน้ำฟกมาฮบมาแล้ว
เลย
เออแล้วจะเอาน้ำมันลง
มันพักดีเออน้ำมันลงแล้วจักน้อยจังน้อยทัด
เออแต่ว่า แต่คือกันนั่นแหละอันเดียวกัน
แล้วก็จังเอา
เออ
นั่นแหละไอ้ป่ะ
ถ้าเราก็เอาออกเลย
แต่ว่าของนารานี่น้ำเดือดแล้วก็เอาน้ำมันลงแล้วก็เอาผักลง
แล้วเกลือ แล้วเกลือเป็นนัวเจ้าเดใส่ตอนใด
ใส่ต่อนะเอาน้ำเย็นใส่แมวกับหม้อเหรอใส่น้ำมันเลย
อ๋อ ตอนเอาน้ำลงปุ๊บเราใส่เกลือเป็นนัวเลยเรานำฟดเราเอาผักลงไปใส่ถ้าผักมันยุบลงไปเราเอาน้ำมันใส่เราต้มจนผักเปื่อยเราเอาออกมากิน
แล้วเอาน้ำมันลงน้ำหลัง
นี่มันสูตรน้องอาเซงเนาะสูตรน้องนาล่ามันตามนี้เลยมื้อนี้ถ้าให้เบิ่งสดๆเลยบ่ท่าอธิบายเนาะสูตรน้องนาล่าให้เบิ่งแล้ว
เยี่ยม นี่ให้เบิ่งเมนู signature ได้เขาเจ้ากินแต่รอเข้างาน ถ้าเข้าดอแล้วสิออกก่อน
เอาจนได้เนาะน้องอาเซงเนาะ มาฮอดปึ๊บโอ้มักแตงบัดนี้ท้าจนได้กินมักแตง <laughs> เอาปอกปอกแล้วก็ตำบัดนี้ ว่านว่านนะลามักแต่งเจ้านะมื้อนั้นจะเอาไปตอนเอื้อยหั่นนะ อันปอกมากินว่านว่าน ว่านขนาดเลยกินแล้ว เอ้ยฟาร์มย้ำนะเอ้ยฟาร์มรับตาขึ้นหอดห้าทางย่างขึ้นไปถึงให้เจ้าอู้มัน
<laughs>
<laughs> คือยากลำบากแต่ว่าจินตนาการนารานี่แบกมาแต่งซองหน่วยอันนี้มาให้เอ้ยฟาร์มนี่นาราสิเมื่อยบ่ขึ้นในใจ <laughs> ขึ้นห้าตอนเอื้อยย่างหั่นนะย่างขึ้นไปถึงภูหั่นนะ
คิดเห็นตอนความลำบากเนาะกว่าสิได้เอาลงมาอยู่มากินบ่แม่นง่ายๆ
แม่น แต่ก็กินไปกินมาโอ้มันคือว่านแท้ว่า
ประทับใจเนาะ กินแล้วรู้สึกว่าประทับใจ อุ๊ย
เปลี่ยนมือแล้ว คนนึงปอคนนึงซอย เอื้อยเบิ่งทรงนี่อันนาราคือสิมักซอยแม่นบ่
โอ้โฮ เป็นตากินขนาดเลย
เอื้อยก็มักมัก มันซอยแล้วมันคันแค้วดีเนาะนาราเนาะมันคือมันจังได้หูเวลาอัน
เป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้อง
ตำบักหุ่งหรือเฮ็ดเมี่ยงกะแตเอื้อยฟาร์มน่ะมักเอามาซอย
คั่วผัก ต้มผักน้องนารา
มันคักดี
ซีมได้แล้วบ่ ซีมดูซะ ได้แล้วส่ำนี้ค่ะ
ใช่คือ
เป็นจังได
สำหรับเราบ่แซ่บเกลือแต่ว่าสำหรับ
บ่แซ่บเกลือ แซ่บเกลือบ่ บ่แซ่บเกลือ
เนี่ยนะไอ้เพิ่น
หือ เบิ่งอ้ายสิอธิบายเรื่องอาหาร
ไอ้ยอเตาเราถอดดูจุ้ง
เอามะงาวนี่ซื้อหรือว่าเก็บมา
ซื้อ ตอนนั้น
เออน้องอาเซ็ง
เอาคือบ่มีไฟเสง
น้องอาเซ็งหาหูบ่เห็น
เข้ามาเลยลูกเด็กก็ใส่ด้านชอบเองที่เราใส่
โอ้ น้องอาเซ็งหาหูบ่เห็น ยัดบ่เข้า เออมาแล้ว
อ่ะลงมา
เดี๋ยวถ้าให้หน่อยหนึ่งก่อนให้หม้อแห้งหน่อยหนึ่งก่อนบดหนึ่ง
มี ไข่เจ้าเด้อาเซ็ง
โอ้โฮ
ป้า หมอน้องนารานี่
แห้งได้ใจขนาดเลยเนาะ
หมอนาราคือแห้งแถมนารา
เจ้าซื้อใส่ละ
พอแล้วบ่ต้องเปิดเลย
สั่งมาน้องมาละ
อยากได้นำเด้ของหม้ออยู่เฮือนอ้ายแล้วเปิดจนจำเฮ็ดอะไรก็บ่ฮ้อน
โอ้โห ป้อนลงไปซื่อๆ อันกระเทียมดำเลย
ต้องได้สั่งแล้วบ้านนี้
น้องอาเซ็งถอดไข่บ่เป็นน้องอาเซ็งนี่
เป็น
<laughs> คือไม้มัดชนะ
เบิ่ง
บอกให้ตีไข่กับบ่ตีไม้มาแล้ว
โอ้โห น้อง
เพิ่นอยากเฮ็ดแล้วเด้
อาเสงบอกว่าต้องได้จัดแล้วแบบนี้เพิ่นว่าต้องได้สั่งตามแล้ว
ล้างให้ตัวอีนะ นี่ตัวดัดหัวดัด
โอ้มันเร่งไฟได้นี่แหละ200 300เต็มที่300เมื่อกี้น้องอาเสงเฮ็ด
เออ
300เลยเราเฮ็ด
สมพอแน่
เอา150ก็พอ
ไหม้หมดเลย
เอาบ่แม่นเขาเฮ็ดนานน่ารักเขาตั้งเฮ็ดอยู่แล้ว
บะ
อ๋อเจ้าเสียบไฟแล้วอันนั้นเลย
เอาน้อง อืม
อะไรหายังมาค้นมานี่มันไหม้แล้วนี่ ใบไหม้แล้ว
<laughs>
เอาอันไหม
เอาอันใหม่เมื่อกี้เจ้าหั่นนะเออเอามา
ไหม้แล้วนี่คนไหม้แล้ว
ไข่ไหมอีกแล้ว โอ้ไข่ไหมหนอเส้นจืนไข่เทื่อเดียว
คนเลย
ไหมซ้
โอ้โหชิบหายแล้วได้กินอยู่บ่เนาะมื้อนี้
ำโอ้ไข่ไหม
กิน
พอสิเป็นลูกไผ่แม่เจ้าได้บ่
เบิ่งหน้าเบิ่งตาทุกคนเฮ็ด เฮ็ดน้ำกันนั่นแหละ ได้อยู่นี่เด้
บ่ไหมเทื่อเฮากังวลไปเองเนาะอาเซ็งเนาะ
กำลังแซ่บ
เออกำลังแซ่บซื่อ
กำลังดีแล้วนี่
ๆอาเซ็งกำลังแซ่บซื่อๆเนาะอายสิกินบ่ไข่ค่อยจืด <laughs> ตำเครื่องท้า
เป็นอย่างไรว่าเอาน้ำมาใส่น้อยนึง
ตำเครื่องท้าเลยเนาะ
เอาน้ำ
ยากแล้วเนาะ
เอาน้ำมันซันซะดิผม
เอาแซ่บๆเด้ออาเซ็งเด้อ มักเผ็ดทงหนึงใส่หมดคือสิแซ่บอยู่ <laughs> แซ่บที่หมายความแซ่บที่หมายความว่าเผ็ดเนาะบ่แม่นอันแซ่บที่ว่าแซ่บอะนะ
ทุ่งหนึ่งซื้อบุฟเฟ่ต์ ไหม
กินนะ
สุดท้ายก็บ่พ้นน้องนาราคือเก่า <laughs> ผู้ได้เฮ็ดก็ย่าสุดท้ายนาราได้มาเฮ็ดอีก กลายเป็นคั่วไข่
ทุกอย่างเนาะมักแตงก็คือกันผักคือกัน นาลาได้มากำกับลำหลัง เริ่มแห้งแล้ว
น้องอาเซียงบอกว่าบ่เผ็ดดอก มักเผ็ดทงเท่าใดซื้ออยู่นี่นะทง2,000โอเคเนาะน้องอาเซียงกำลังตำน้องอาเซียงคนงาม เข้าว่าเฮ็ดหยังก็แซ่บหมดน้องอาเซียงเฮ็ด บ่แซ่บก็กินได้หมดคนงามเฮ็ดเนาะอาเซียงเนาะ <laughs> อื้อเต้น
เนาะได้แล้วบ่
แปลกๆแล้วเอ่ยว่าน้องอาเซียงนี่ต้องขึ้นมายังเนาะตำสุดแหงทั้งกระโดดทั้งดังดัง
เป็นนะคนอันนี้นี่โบสั่งอัน
ฮะ คันบ่แห้งมันสิบ่แลกเนาะเพราะว่าโคกอันนี้มันเป็นไม้
มันเริ่มจะแก่แล้วนะล่ะเนาะในมัน
ออกหมดแล้วมักเผ็ดนะตำแห้งโพดเจ้านี่ มักเผ็ดจนกระเด็นออกหมด
เริ่มเลย
ต้องตัวก็ชิโซ่
<laughs> มึนเกลียดให้ไพ่มานี่
มันนอนก็กระหยอก
ไฟหน้าบ้านนี่ โคตรเท่เลย
สิเฮ็ดจังได้เอามาใส่ถ้วยติ บ่อันตำมักแตงน้องอาเซ็งนี่นะ
โอ้โหหอมหอมกินไหม
พอละติอาเซ็งสิใส่หลายหลายหน่วยแท้ ยานมันบ่ส้มบ่ เออมันบ่มีน้ำ น้ำบ่ออกเนาะ น้ำออกน้อยโพดเนาะบ่สะใจ <laughs> ให้เพิ่นหัวยัง
บ่ ไอ้น้องเลยเลย
มันสิใส่หมดบ่อาเซ็ง
ปตา
มันมีอีกถ้วยหนึงก็
มีกระเทียมไฟไหม้
ต่อย
ตัก
นี่เมนูอาหารเป็นตะกินทั้งนั้นเลย
ตักแบ่งออกเอ่ยว่าน่ะ ตัก
มีแกงผักแล้วก็มีนี่มีคั่วไก่ มีแกนในหมากแตงแล้วก็ตำมักตัวนี้เอาไว้กินกับเนาะ ตัวนั้นละตำตัวนั้น ตัวนี้ตำตัวนี้น้องอาเสียงกำลังเฮ็ด โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
ระวังเสื้อคิงนะ
เจ้าบ่จับมันดีๆเด้แพงเอามันแน่มันสิเสียแล้วค่ะ อืม ตำใส่โอเลยเนาะ
บ่เผ็ด
กินตามที่มีน้องอาเซ็งเฮ็ดแซ่บหมด ขนาดบ่ทันตำเอ้ยฟ้ายังกลืนน้ำลายแล้วคิดเอา
แต่ไม่อย่างนี้บอก ไม่จำได้อ่ะ
ย่อมเอาบ่ โอเค ย่อมไป ฮะน้องนาราสิ
ใช้วิธีการย่วมเอา
ซีมไข่ก่อนดมก่อน <laughs> มันบ่ นี่เมนูแกงผัก
ก็แซ่บอยู่เด้ไข่น่ะ
คั่วไข่กันแล้ว แซ่บแล้วบ่
อืมแซ่บ
แซ่บเนาะ โอ้ยเอ้ยฟาร์ม
แต่ว่ารสชาติถึกใจน้องอาเสียงรสชาติไข่
เอ้ยฟาร์มบ่ร้อนกลืนน้ำลายอันนำตำมักแตงอาเซ็งละ
ยัง
<laughs> ที่น้อยสิบ่ได้กินแต่
ยานมันคว่ำสิบ่ได้กินเนาะ
ยกออกจากอันตั้งก่อน ที่น้อยตกลงนั่นแล้วแล้วล่ะ
โอ้บ่แซ่บเด้บ่คือบ่เผ็ดเลยเลยนาน
วัดเอ้ยฟาร์มจนน้ำลายไหลละอย่าจับขี้ดินได้อาเซ็ง
<laughs>
ย่วมๆอยู่ดีๆแล้วไปจับขี้ดินบ่ได้เด้ หมดกัน
ได้แล้วบ่อาเสียง
ซิมมึงดูบ่ไหวแล้วน้ำลายไหลโพด
กินเด้อ บ่แซ่บเด้อเนาะบ่แซ่บเด้อเนาะ
อืม มีแต่เผ็ดกับส้ม
จาง
อืม ใส่เกลือหน่อยหนึ่งบ่แซ่บเกลือ
ปนเขียดปนกุ้ง แซ่บแท้เนาะละถึงเผ็ดถึงจาง
<laughs>
หมดหมด
ปอบ่ได้เค็มดิ
ได้แล้วได้แล้ว
เออใส่เลย
ได้แล้วพอดีแล้ว
เอาเลย
นวลโอ้โห
โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วใส่ลายหนวดลายติ
น้องเสียงสะโพด
น้อง
เอานัวไปเลย
ไผมาวะ
น้องนาราจนอาปากโห กินได้บ่น้อขึ้นในใจ น้องอาเซ็งเฮ็ดโหดโพดมื้อนี้นะคือเฮ็ดคือเครียดให้ไผมานี่แหละ
เบิ่งดูบัดนี้
นะนะเป็นเฝ้าไปดำ
ไปเดา ไปเดาดิ
มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์มื้อจะเป็นวันจันทร์
เตรียมพร้อมแล้วจ้าพี่น้อง เตรียมพร้อมแล้วนำแล้วก็ข้าวตำหมักแตงทอดไข่
มาไหมน้องมอ
แกงผัก น้องอาเซ็งก็พร้อม
บกบัดนี้
กินเลยอาเจ๊ง มาแม่คนนั้นน่ะ คนเสื้อแดงน่ะ หมู่อาเจ๊งบ่
เฮียนห้องเดียวกันเนาะ
หรือว่าพี่น้องกันหมู่บ่ อ๋อหมู่
พี่น้องกันก็แม่นเนาะหมู่ก็แม่น
เงินก็ติดกันให้ก็ติดกันอีก
พี่น้องหน่อยนึง
ให้ก็ติดกันเงินก็ติดกัน
ลงมือเลย
บ่เคยบอกใครอ่ะ
อาบน้ำบ่อนเดียวกันอีก กินได้อาเจ๊งได้จะอายได้
สิเฮ็ดหยัง
เออ
อาเจ๊งอย่าอายไอเด้อ
บ่ตักมาก็ได้มือเอื้อยยาวอยู่
<laughs> สาวได้สาวเอาเลยเนาะ
ยืนกายเลย เอาลงมือ
เอาเนาะ
ผู้ใดสิลงมือก่อนเนาะเสียงเปิด เปิดพิธีเลย
ให้น้องอาเซงเป็นคนเปิดพิธีเปิดหัว
น้องๆอ้ายเจ้านะเจ้าบ่กินจักเทื่อ อาเจ๊งกินเลยอาเจ๊ง บ่ต้องเกรงใจ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนกินข้าวแรงร่วมผ้ากินปลาร่วมก้อน
เขากินข้าวนมกัน
มื้อนี้กินข้าวเฮือนน้องลาล่าโอ้มื้อนี้ได้กินข้าวเฮือนน้องลาล่ามื้อนี้
เป็นเทื่อที่สองแล้วเนาะนาๆเนาะที่เฮากินข้าวน่ะ
ป่า
เทื่อที่สามอันนั้นบ่ได้กินข้าว
คือ มื้อนี้คนสวนเพิ่นไปสวนกันเด้อ กินข้าวแล้วละข้าวปลาอาหาร
บ่แม่นบ่แม่นแต่สวนเฮากินอันข้าวผัดกะเพรา
เออ
ไป กินได้ๆเด้อน้องอาเซ็งเด้อ อย่าลืมถ้วยเด้อบัดนี้น่ะยกถ้วยนี้เด้อ
อาเจ๊ จ้า
โอเคนะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องฟาร์มสิขอตัวไปกินข้าวก่อนยามน้องอาเซ็งสิกินหมด <laughs> เอาเลย